สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยกับในคลิปที่สองพร้อมกับเสียงฟ้าร้องและก็เสียงฝนนะครับพี่ๆถ้าเกิดเสียงดังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็ฝนตกแรงมากเลยนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับวันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่สามสิบนะครับเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองเม็ดมัดรวมสี่นอยนะครับนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับพี่ๆชื่นชอบตัวเลขแล้ว ชอบแนวทางนอยไหนก็ตามแนวทางนอยนั้นนะครับ สำหรับผลเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆผมให้ไปที่ ให้ไปที่สี่แล้วก็ห้านะครับก็มาในนอยเดียวอีกแล้วนะครับพี่ๆมาในรอบเฉพาะกิจนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็มาในเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับพี่ๆที่ผมเน้นให้นะครับก็มาตัวกลับเนาะ แล้วก็เงียบไปเลยนะครับสี่ สี่ก็สี่สองผมไม่ได้จับให้นะครับก็มาในตัวเด่นในรอบ วี ไอ พี นะครับพี่ๆ แต่ว่าตัวที่ผมเน้นให้เนี่ยมาในรอบแค่รอบเฉพาะกิจนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับส่วนสามตัวก็เกือบนะครับอันนี้หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ แนวทางออกสองเจ็ดห้านะครับพี่ๆก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับไม่เสียเวลาเนาะนะครับก่อนไปรับชมแนวทางนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับในโค้งสุดท้ายวันนี้ผมจะให้เด่นไปที่นะครับพี่ๆ ผมให้เด่นไปที่ เก้าแล้วก็สี่นะครับผม สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่ เก้านะครับเด่นเก้าเด่นสี่วิ่งลูดที่เก้านะครับสลับในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับจับคู่ตัวเด่นเด่นสี่ก็จะมีนะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่แปด สี่เก้านะครับผมสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่แปด สี่เก้านะครับ ส่วนเด่นเก้าวิ่งรุ่นที่เก้านะครับผมก็จะเป็น เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าแปดนะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนที่ผมจะเน้นให้สำหรับวันนี้ใน โค้งสุดท้ายผมจะให้ไปสองรอบนะครับพี่ๆก็คือรอบพิเศษ รอบพิเศษบวก วี ไอ พี นะครับก็ใครชื่นชอบก็ตามได้นะครับสลับเด่นเก้า นะครับเด่นเก้าเด่นสี่นะครับ ส่วนสามตัว สามตัวผมจะให้ไปที่หลักร้อยนะครับก็จะเป็น ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ ห้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับส่วนที่จะเน้นให้ ก็จะมีห้าคู่นะครับหลักๆก็คือ สี่ แปด สี่ เก้า เก้า แปด เก้า หนึ่ง อีกคู่ผมจะให้ไปที่ สี่ ห้า นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับชื่นชอบก็ตามได้นะครับผมสลับแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภในแนวทางวันนี้นะครับขอให้ปังๆเฮงๆกันทุกคนนะครับผมจะได้มีทุนบินลาวต่อนะครับในช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจทุกๆแรงใจนะครับ กราบสวัสดีครับ